สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ชัยธวัชไม่ปิดประตูถ้าเพื่อไทยจะกลับบ้านหลังเดิมห่วงตั้งรัฐบาลไม่ราบรื่นได้นายกมาจากขั้วอำนาจเดิมมองคุณสมบัตินายกประชาชนตัดสินใจผ่านการเลือกตั้งแล้วรับปมอดีตสสระยองก้าวไกลเป็นเรื่องผิดพลาด วันที่ 7 สิงหาคมเมื่อเวลา 10:15 น.ที่พรรคก้าวไกล นายชัยธวัชตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีกระแสต้องการให้พรรคเพื่อไทยกลับมาจับมือกับพรรคก้าวไกลเพื่อมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล มองว่ามีโอกาสมากน้อยเพียงใดว่า อยู่ที่การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยแต่พรรคก้าวไกลยังไม่ได้มีการพูดคุยในเรื่องนี้ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมทำงานไม่ว่าจะในบทบาทใด เมื่อถามว่าเป็นการผลักให้พรรคก้าวไกลมาเป็นฝ่ายค้านหรือไม่นายชัยธวัชกล่าวว่ามันผ่านไปแล้วตอนนี้เป็นห่วงว่าสถานการณ์ในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้ราบรื่นเสียงสนับสนุนจากสวที่เคยคิดว่าอาจจะได้ก็อาจจะมีปัญหาเท่าที่ติดตามในกระแสข่าวส่วนความกังวลในการจัดตั้งรัฐบาลอาจจะพลิกขั้วแม้ว่าพรรคก้าวไกลจะไม่ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วนั้นตนคิดว่าไม่ใช่เฉพาะพรรคก้าวไกลที่กังวล แต่ประชาชนก็ไม่อยากเห็นการพลิกขั้วรัฐบาลที่นายกมาจากขั้วอำนาจเก่า เมื่อถามว่าหลังจากที่มีการพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยครั้งล่าสุดคือช่วงพรรคเพื่อไทยแถลงขอถอนตัวจาก8พรรคร่วมจนถึงขณะนี้ยังมีการติดต่อกันอยู่หรือไม่ นายชัยธวัชกล่าวว่ายังไม่ได้พูดคุยกันเลย เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลจะดำเนินอย่างไรต่อการโหวตนายกครั้งถัดไปนายชัยธวัชกล่าวว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกันในพรรคเพราะยังพอมีเวลาตัดสินใจเราไม่รู้ว่าสถานการณ์จะพลิกผันไปถึงจุดไหน เมื่อใกล้ช่วงวันโหวตนายกคงจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งระหว่างนี้ก็ต้องมีการจัดเตรียมเพื่อเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดระยองเร็วๆนี้ซึ่งจะส่งหรือไม่นั้นระหว่างอยู่ในกระบวนการความจริงแล้วพรรคจะตรวจเช็คประวัติอาชญากรรมของผู้สมัครทุกคนแต่ไม่มีในระบบเจ้าตัวและทีมงานในจังหวัดก็เข้าใจผิดเรื่องข้อหาว่าเข้าข่ายคุณสมบัติต้องห้ามหรือไม่ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นข้อผิดพลาด เมื่อถามว่าหากมีโอกาสที่จะกลับไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยจริงๆหลักการในการที่จะกลับไปจับมืออีกครั้งมีเงื่อนไขอย่างไรนายชัยธวัชกล่าวว่าต้องคุยกับคณะกรรมการบริหารพรรคและสสยังไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้จะบอกล่วงหน้าไม่ได้ ส่วนท่าทีสสของพรรคก้าวไกลเช่นนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรบอกว่ามีโอกาสก็จะถอยหลังกลับมาจับมือกับพรรคก้าวไกลนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล และตอนนี้ยังไม่มีการประสานงานกับพรรคเพื่อไทยเพื่อพูดคุยกันในเรื่องนี้ซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้ เมื่อถามว่ามองคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นนายกในสถานการณ์เช่นนี้ไว้อย่างไรบ้างนายชัยธวัชกล่าวว่าคุณสมบัติเป็นเรื่องพื้นฐานพรรคที่ชนะการเลือกตั้งและรวมเสียงข้างมากได้ควรจะได้เป็นนายกถ้าเราไปตั้งเงื่อนไขเยอะซึ่งแต่ละฝ่ายก็จะมองไม่เหมือนกันตรงนี้จะทำให้เกิดความขัดแย้งและวุ่นวายทางการเมืองถ้ามีการพิจารณานโยบายด้วยซึ่งนโยบายและคุณสมบัตินั้นประชาชนได้ตัดสินใจผ่านการเลือกตั้งแล้ว พรรคไหนได้รับความนิยมเยอะแสดงว่าประชาชนเห็นด้วยตรงนี้เป็นการหาข้อยุติและเห็นต่างทางการเมืองที่สันติที่สุดแล้ว ถ้าเราไม่อิงเกณฑ์นี้จะทำให้การเมืองไปต่อไม่ได้และสร้างปัญหาในอนาคตแน่นอน เมื่อถามว่าที่ผ่านมาประเทศไทยก็มีหลายรัฐบาลที่พรรคการเมืองจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้มาจากพรรคอันดับหนึ่งนายชัยธวัชกล่าวว่าส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดในสถานการณ์ที่เป็นประชาธิปไตยปกติ มันคือช่วงประชาธิปไตยครึ่งใบบ้างในช่วงเผด็จการบ้างและอยู่ในช่วงที่เผด็จการยังสืบทอดอำนาจอยู่บ้างเพราะฉะนั้นเราคิดว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วที่จะกลับมาสู่ประชาธิปไตยปกติเมื่อปี 2562 พรรคที่ชนะอันดับหนึ่งรวบรวมเสียงไม่ได้ข้างมากเนื่องจากมีการกดดันกันทำให้เสียงข้างมากไปอยู่ที่พรรคอันดับสองแบบนี้ถ้าอยู่ในสถานการณ์ปกติก็คงจะไม่เกิดขึ้น เมื่อถามถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญเลื่อนการพิจารณารับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินและนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกก็เลื่อนการเดินทางกลับมองว่าเป็นนัยยะทางการเมืองหรือไม่นายชัยธวัชกล่าวว่าคิดว่าในเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญคงจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเลยยังไม่มีมติอะไรออกมาว่าจะรับคำร้องหรือไม่ส่วนเรื่องของทักษิณคงตอบแทนไม่ได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ